พี่น้องครับผม
棒隣で。
พี่น้องครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อของดีอีกแล้ว นี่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 พูดอ่ะ มาพ้อของดีในห้องพี่น้องโอ้ตบไงวะ โอ้ เบิ่ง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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ ปะโทปะโท โอ้โอ้โอ้เฮ้ย ได้วะ
あら、
เออได้อีเลีย
噛まれちゃった。
เฮ้ยถือกัดอ่ะ โจโค มีถือกัดแขนวะ ถือกัดแขนพี่น้อง มา
ほら、
เออ
ふいさん、食べて。
เออ
今日生で食べて。
ถือกัดแขนนี่เลีย
ほら、ぷいさん。
โดนโดนเทียพี่น้องครับมันที่เขามาในห้องสิสิเดี๋ยวพ่อ
あー。
นี่ งูเหียงเรา เอาสั่งน้ำเอ็นนั่นดิ
青大将。
เอาได้โชว์อีกแล้ว โอ้ตัวใหญ่ ถือว่าใหญ่อยู่เพราะว่า
食べて。
ปกติที่เคยเห็นกับตัวบ่ค่อยใหญ่ปานนี้ <laughs> เอาเอาสั่ง เอาสั่งมีเต้ไหม <laughs> มีแต่คนยัน <laughs> แกบ่ยันผู้เดียวเนาะ โอ้ เดี๋ยวสิเบิ่งอัน เบิ่งบาดแผล เบิ่งบาดแผลแกก่อน
งูกัดแขนเด็ด
ถือกัดแขนวะ <laughs> อ่าทิ้งแล้ว จับบาดใดถือกัดบาดนั้นวะ <laughs>
ต้นหมูมีพิษดู
อืม มันมีพิษนี่เสียดแล้วเสียดบุกกองดอง สวัสดีครับ สวัสดีครับผมโอ้เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งพี่น้องคนไทยครับ เออ อ่ะ <laughs> ไหนไหนมีเต้มีเต้
何？
ถือกัดอ่ะ โอ้ถือกัดพี่น้อง เลือดออกป่ะ
みどりさんは食べますか？
พี่โนดีซัง เอาเรียบร้อยครับพี่น้องครับ โดนโดนเทียมันนี่เขามาในเฮา บ่ค่อยได้เห็นดอก เรียบร้อยทิ้งเรียบร้อยครับ